ขอต้อนรับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมช่วงเดทในฝันคำถามก็พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะเรียกสาวมาตอบคำถามของพวกคุณทีละคนนะครับผมเสร็จปุ๊บเขาจะไปลอยตรงนู้นเราจะให้เวลาคุณคิด10 วินาทีโดยที่เก้าอี้จะหันกลับไปพอเก้าอี้หันกลับมาปุ๊บคุณก็แค่เดินเข้ามาบนเวทีแล้วพาเดทกลับไปที่เก้าอี้
ถูกต้อง
แค่นั้นเองง่ายมากพร้อมนะครับคนแรกนะครับขอเชิญทีมพี่สุเมธครับน้องกุ๊บกิ๊บครับ น้องกุ๊บกิ๊บครับ
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งพี่สุเมธเขาสามารถถอดจิตได้
ค่ะ
ออกมาเที่ยวเล่นข้างนอกไม่รู้ไปไหนบ้างนะไอ้ขาจะกลับเข้าร่างเนี่ยกลับเข้าไม่ได้
<laughs> ออกได้
คือเข้าได้เหมือนกันแต่เข้าผิด กลับไปเข้าหมาของคุณ
ไปเข้าร่างหมาคุณ
หมาสุดที่รักของคุณเนี่ย คุณจะทำยังไง เพื่อให้จิตของเขาเนี่ยกลับเข้าสู่ร่างเดิมของเขา
ถ้าเป็นกุ๊บกิ๊บนะคะกุ๊บกิ๊บก็จะไปวัดค่ะ ไปถอดจิต ไปถอดจิตเพื่อที่จะมาคุยกับจิตพี่สุเมธในร่างหมา
ถอดจิตเพื่อคุยกับจิตพี่สุเมธที่อยู่ในร่างหมา
พอคุยเสร็จปุ๊บน้องก็กลับเข้าร่างตัวเองแล้วก็ทิ้งพี่สุเมธไว้เหมือนเดิม
จิตพี่สุเมธเข้าร่างหมาแล้วแล้วจิตหมาอยู่ไหน จิตหมาอยู่ไหน
อยู่กับพี่ปังป่ะครับจิตหมา ใช่ป่ะ
นั่นไง
ไม่ใช่
ถึงบอกว่า
ไม่ใช่
มันอาจจะล่องลอยไปที่
พี่สุเมธ มาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ขอบคุณค่ะคุณกุ๊กกิ๊บ
ขอบคุณครับ หาทางออก
ต่อไป น้องน้ำอุ่นครับ
น้ำอุ่นนี่คือคุณอยากได้
ชื่อน้ำอุ่นหรือชื่ออุ่น
อุ่นอย่างเดียว
อุ่นอย่างเดียวคุณอุ่นครับ ถ้าเกิดพี่สุเมธเขาสามารถถอดจิตได้ และแล้วเขากลับเข้าร่างตัวเองไม่ได้กลับแล้วกลับผิดไปเข้าหมาสุดที่รักของคุณ
หมาของคุณนะ
คุณจะทำยังไง
เราไม่รู้ใช่ไหม
เราทราบ
นึกภาพไม่ออกเลยเนาะ
คุยกับหมาเนี่ยเหรอครับ
คุยกับหมา
จะคุยกับหมาครับ
ปกติก็คุยกับหมาอยู่แล้ว
คุยกับหมาแล้วแต่วันนั้นแต่หมาที่เราคุยอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่หมา
เอาเป็นหมาพูดได้อะ
เป็นพี่สุเมธ
ได้ เราก็ถามก่อนเลยเอาทำไมถึงไม่อยู่ที่นี่
แล้วคุณจะช่วยไหมคุณจะช่วยให้เอาจิตกลับไปอยู่ร่างเดิมไหม
ก็ต้องช่วยนะคะโดยธรรมชาติแล้วจิตคนจะมาอยู่กับน้องหมาก็คงไปไม่ได้เนาะ
ตลก
ธรรมะก็คือธรรมชาติมันก็ต้องของคนอ่ะ
สามารถ
ก็ต้องมาอยู่กับตัวของตัวเอง
ไปอยู่กับหมาได้ก็ต้องสามารถออกมาได้คือมันเข้าไปอยู่ได้มันก็ต้องออกมาได้
ถูกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคเป็นคำถามที่ยากมาก
ให้พี่สุเมธ
10 วินาทีพี่สุเมธเริ่มครับ
คำถามยากก็ต้องตัดสินใจยากอย่างนี้แหละ
เชิญครับ
เลือกยากเลือกยาก
เฮ้ยเมธเลือกดีๆเมธเลือกดีๆนะเว้ย
ทั้งสองคนต่างไม่เข้าใจในคำถามพี่ทั้งคู่
แต่จะมีคนแต่เขาก็พยายามตอบ
แต่เขาก็พยายาม
ในความไม่เข้าใจมันจะเกิดออกมาเป็นยังไงได้บ้างในเคมีของคำถามนี้นะ
ครับ
เอาที่คลิกที่สุดเลยค่ะพี่สุเมธพามาเลยค่ะพาไปที่เก้าอี้เลย
พาไปเลย
น้องโอ๊
น้องโอ๊ตครับขอบคุณน้องกุ๊กกิ๊บมากครับ
ไปตรงนู้นนะครับ
ครับขอบคุณครับ
หนูไปหาหมาใช่ไหมคะ
เป็นหมาด้วยกันเลย
มาถึงสาวคนนี้หุ่นดีค่ะสวยมากกุ๊บกิ๊บสวยอยู่ทีมใครอะเรา
พี่สุเมธค่ะ
พี่สุเมธแหละคะเมื่อกี้เห็นเขาฮือฮากันมากว่าคำถามพี่สุเมธนั้นเหนือมนุษย์มนาเหลือเกิน
เหนือจริงๆค่ะไม่รู้ว่าพี่สุเมธเนี่ยเขาถอดจิตไปตั้งคำถามหรือเปล่า
ฝากหน่อยค่ะทำไมเขาไม่อินกับเราขอแรงๆเลยค่ะ
พี่อะเลือกคนนั้นน่ะพี่ต้องกลับบ้านไปนั่งถอดจิตนะคะแล้วมาคิดใหม่ค่ะว่าเลือกถูกหรือเลือกผิด
ที่พี่ปังบ้านดีกว่าขอเชิญน้องปุ้ยค่ะ คุณปุ้ยถ้าสมมติคุณปุ้ยกับพี่ปังคบกันเป็นแฟนที่เรียบร้อยแล้วนะ
จริงๆเลยจริงๆเลยครับ
เอาจริงๆเลยคบกันจริงๆเลยนะเป็นแฟนกันนั่นแหละแล้วคุณปุ้ยมารู้ที่หลังว่าคุณปังคบซ้อนกับอีกคนอยู่แล้วคนที่คุณปังคบซ้อนอยู่ดันเป็นผู้ชาย
อุ้ย
มากไปกว่านั้นรับรู้ทุกอย่างแล้วคู่ขาของเขารวมทั้งตัวเขาเองมาบอกคุณว่าโอเคนะที่จะคบกันแบบ3คนอยู่กันแบบ3คนโดยที่มีคุณปังมีคู่ขาแล้วมีคุณปุ้ยคุณปุ้ยจะยอมไหมคะมีเหตุผลอะไรเชิญค่ะ
ยินยอมค่ะเพราะว่าก็ดีกว่าพี่ไปมีผู้หญิงคนอื่น
อ้าวแต่เขามีผู้ชายคนอื่น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าพี่ทั้งสองรับได้ที่จะมีหนูอีกคนนึงก็พร้อมที่จะอยู่กับพี่ทั้งสองคนค่ะ
โอ้สบายครับผมสบายเลย
ผมอยากเป็นเพื่อนพี่ปังใจเย็น
เดี๋ยว
พี่ปังขา
คู่ขาต้องไปคู่ขาไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นเพื่อน
ขอบคุณมากครับผม
เชิญค่ะ
อ้าว
ต่อไปเชิญคุณการมาเลยคนนี้เขาร้อนแรงนะคุณการคะคำถามนี้ก็ค่อนข้างร้อนแรงพอสมควรเลยค่ะ
ค่ะ
คุณจะยอมไหมเพราะอะไรเชิญค่ะ
ก็คอนเซปต์มากับไฟนะคะก็รู้อยู่ว่าไฟไม่ยอมคนแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นก็คือไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมแต่แม้ว่าเราจะรักเขามากแค่ไหน
ถึงแม้ว่าจะร้อนแรงแต่เราก็ต้องเป็นหนึ่งเดียว
ใช่ค่ะ
ต่อให้เขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเราไม่สน
ใช่ค่ะ
เลิกเลยไหม
ถามว่าเลิกไหมเลิกค่ะให้เขากลับไปคิดว่าถ้ารักของเขาดีมากกว่าที่ตัวหนูโอเคหนูยอมค่ะยอมแพ้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาคิดได้เขาจะกลับมาเองค่ะ
นี่ไม่ยอม
เชิญครับ
ค่ะคุณการ
เอาละสองแบบเลย
สอง
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลย10 วินาทีเริ่มครับ
ป๋าว่าไงเพื่อน
เชิญเลยค่ะคุณปัง
พาไปเลย
ก่อนที่ผมจะเลือกขอผมดมก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
จะบ้า
อันนี้ไม่ขออนุญาต
ดมได้ห่างๆอย่าดมใกล้มาก
ดมน้ำหอมไม่เคยเจอฮอร์โมนคุณมา
กลิ่นมันฟุ้งๆมาไหมฟุ้ง
บอกเลยผมได้กลิ่นครับผม
ๆกลิ่นอะไรคะ
ได้กลิ่นเนื้อคู่ของผมครับ
นี่
เนื้อคู่มาแล้ว
และเขาคือ
ขอโทษนะครับ
คุณปุ้ย
คุณปุ้ยครับ ยินดีด้วยครับผมขอบคุณกันครับ
ขอบคุณค่ะ
สาวฮอตของเรานะคะแน่นอนเห็นฮอตๆแบบนี้อยู่ทีมพี่ปังแน่นอนนะคะคนนี้ก็ขึ้นชื่อฝากอะไรถึงพี่ปังหน่อยค่ะ
ค่ะคบกัน3คนแบบนั้นนะคะ รับได้ค่ะระวังตำรวจจับนะคะ
เอาล่ะไป2คู่แล้วยังเหลือจั๊กกะบุ๋มและพี่สมจิต พักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายครับ
ต่อเดี๋ยวต่อ
ต่ออีกแล้ว